ก็ เรียนนายแพทย์วีรพลราชคำนะครับผู้บริหารโรงพยาบาลพิษณุเวชนะครับคุณจักริดหมากปิ่นผู้อำนวยการบริหารพี่ๆสื่อมวลชนและก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมศิริพงษ์ ฐาราชวงศ์ศึกครับหรือที่แฟนๆบอลน่าจะคุ้นชื่อในชื่อของบอสต้นนะครับ วันนี้ขออนุญาตกล่าวขอบคุณนะครับเป็นตัวแทนของสโมสรพิษณุโลก FC วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งครับที่ได้มาร่วมพิธีลงนามเซ็นสัญญาความร่วมมือกับโรงพยาบาลพิษณุเวชในวันนี้นะครับความร่วมมือครั้งนี้นี่คือมีความหมายอย่างมากต่อสโมสรไม่เพียงในด้านการสนับสนุนทางการแพทย์นะครับและสุขภาพของนักฟุตบอลแต่ยังเป็นพลังสำคัญที่ช่วยยกระดับมาตรฐานทีมและสร้างความมั่นใจให้แก่แฟนบอลทุกๆท่าน ผมเชื่อมั่นว่าการจับมือร่วมกันระหว่างสโมสรพิษณุโลก FC และโรงพยาบาลพิษณุเวชจะเป็นก้าวสำคัญที่ช่วยเสริมสร้างความแข็งแกร่งทั้งในและนอกสนาม และเป็นความภาคภูมิใจของพี่น้องชาวพิษณุโลกในนามของสโมสรขอขอบคุณผู้บริหารโรงพยาบาลพิษณุเวชที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของการพัฒนาวงการฟุตบอลและให้การสนับสนุนพวกเราอย่างจริงใจมาณที่นี้ด้วยขอบคุณมากครับ
ขอขอบพระคุณนะคะ